ว้าว ก็สตีฟนั่นแหละ ที่ไหนสักที่หนึ่งในแถวโรงงานนิวเคลียร์
โอ้ยเออเออระวังหน่อยสินี่ระเบิดเลยนะ
เอ้ย โอ้ไม่นะระเบิดหล่นโอเคก็ได้เก็บเก็บเก็บอ่ะ
เอาละเตรียมใส่ในกองเลย
ใส่ในกล่องนี่ เอาล่ะได้เวลาเดิน
ละไปเลยไป
เอาเฮ้ย
ระวังด้วย ตู้เฮ้ยชิบหายแล้วเพื่อนเอ้ยช่วย
เฮ้ยฉันบอกอยู่เลย อย่าดูหนังเยอะ เอาล่ะทุกคนแผนแบบนี้ปาระเบิดแฟลชที่ฐานเอกกดคลิกซ้ายด้วยเออเอามาถึงแล้วเหรอไปหยิบอาวุธไปหยิบอาวุธ
เออมาถึงไปเร็วไปเร็ว ไปไปไป
ไปไปไป
เอาละ ไปเลย let's go อ่ะ
เอาล่ะเรามาถึงฐานที่นี่แล้วเอาล่ะมาเร็วมาเร็วเอาล่ะหยุดก่อน
โอ้ยนั่นเสียงอะไรน่ะ
เข้าไปเข้าไปเข้าไประวังด้วยอย่าส่งเสียงล่ะ
โอเครับทราบฉันจะไม่ทำเสียงเลย
กระชืบอืมหันซ้าย
โอ้โอ้ชิบหายแล้วฉันกลัว
เฮ้ยเงียบเงียบ
เอาโอเคได้
รอสัญญาณฉัน ที่นี่มันเซิร์ฟร้างหรือเปล่าวะ ไม่รอดแน่ป้า
เอาไม่เออเฮ้ยทุกคนมันอยู่ทางนั้นไปไปไป
ตายแบบเท่ตอนนี้แหละ รีบไปเร็ว
ป้อง headshot ป้องไม่โดน
เฮ้ย sniper ยิงเฮ้ยนั่นแต่มันอยู่นั่นโจมตี นายโอเคไหมโอเคไป
ไม่เป็นไรฉันโอเคเอาละรีบไปเร็ว
เอาล่ะระวังด้วยระวังระวัง
แป๊บหนึ่งนะขอเล่นก่อนนะ
อืม
ป้อ headshot
อ่ะเฮ้ยเต็มเต็มเลยเอ
ไม่แล้วเสียคนหนึ่งไปเอาล่ะหลบหลบหลบ
อ
ระเบิดอยู่นี่ เอาล่ะซื้อวุธครบแล้ว
ขอเปลี่ยนปืนก่อน
อืมเล็งอืม ไปหนึ่งควงก่อน
เอาระเบิดแฟลชด้วย
เอาระเบิดระเบิดไฟ หลบเร็วตอนนี้แหละอืมระวังยิงหัวฉันด้วยเอาล่ะคุมกันฉัน
ปาระเบิดไป เอาเฮ้ย นี่แก
ฉันบอกแล้วให้เอาระเบิด
มันไฟ
ไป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 
อ่ะเฮ้ยยิงโดนได้ไงวะเอาละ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 อืมลงไปอ่ะฮือโอ้แรงตกละ
พวกแกไม่รอดแน่
ฮ่าฮ่าฮ่ายิงเลยพอไม่โดนสักนัด
ระวังด้วยระวัง ฉันจะไปช่วยเพื่อนเอาล่ะขอเตรียมก่อน
อ่าฮะเออเน็ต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 อ่า
ปาระเบิดไป
อ่าโดนระเบิดเพื่อน
เราทุกคนไปไปไประวังด้วยนะ
อือฮึแกไม่รอดแน่เจอเทคนิคนี้
เอาล่ะจะเดินไปก่อนละ
ปาไฟ
อ้าวโอ้ยไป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 ตับสิ
อืมยิง
โป้ง
headshot คือเออเหลือสองคนแล้วเอาล่ะรีบหาภารกิจแล้ว ระวังด้วย
อืมระวังอืมโอเค นั่นไงระเบิด
เอาล่ะฉันจะลงขึ้นไปด้านบนเอาล่ะอืม
โอเคได้ อืมเอาละไม่มี
อยู่ไหน อยู่ไหน
แล้วมันกู้ยังไงวะ
อืมตรงนี้ไม่ใช่อืม อ่าฮะนี่นั่นไงเอาละแกไม่รอด
อ่าโดนแทงหลัง
เชิบเอออืม นายอยู่ไหนฮะอืมไหนไหนอ๋อเพื่อนตาย ชิปอ่ะฉันกู้แล้วอะไรอืมอ่าสายไหนวะเอออืมโอเคสายนี่หรือเปล่า
อืมอืมอืมแกไม่รอดแน่
หรือว่าสายโอ้นี่ไงเจอนี่โป้งอ่าเอาละกู้ละอ่ะโอ้เชิตอ่าเออ
กระโดด
รหัสมั่วๆแล้วกัน
คุณกู้ระเบิดได้ ในเกม CS:GO จริงๆก็ Counter Strike สองนั่นแหละ